มาตรการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด สิบเก้า ในการจัดงานมหกรรมอาหารและของที่ระลึกจังหวัดพิษณุโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผู้ประกอบการหรือผู้ปรุงอาหาร เว้นระยะห่างระหว่างร้านค้าอย่างน้อย หนึ่ง เมตร สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า จัดให้มีบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ และปฏิบัติตามหลักสุขาภิบาลอาหาร ส่วนผู้ร่วมงาน คัดกรองหน้าจุดคัดกรอง วัดอุณหภูมิ เช็คอินไทยชนะ ล้างมือด้วยเจลล้างมือก่อนเข้าร่วมงาน สวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้า รักษาระยะห่างตลอดเวลาที่ร่วมงาน หากมีอาการป่วยทางระบบหายใจ เช่น ไข้ ไอ น้ำมูก เจ็บคอ ไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส หายใจเหนื่อยหอบ หรือเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ไม่ควรเข้าร่วมงาน ด้วยความห่วงใยจากเทศบาลนครพิษณุโลก